สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> วันนี้ที่ผมก็จะมาวาด character ชื่อดังนะครับ นั่นก็คือน้องมิกุนั่นเองนะครับ <laughs> ซึ่งดังยังไงนี่ผมก็ไม่รู้จักนะครับ <laughs> ประวัติก็ยังไม่ค่อยได้ค้นเลยนะครับ คือผมได้ยินชื่อมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็เลยไม่ทราบว่า character ตัวนี้มันเป็นยังไงหรือทำอะไรนะครับ <laughs> แต่เราก็จะมาวาดกันนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ <laughs> ก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะทำการขึ้นโครงหัวนะครับ แล้วก็มีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกนะครับ แนวนอนก็เป็นเส้นตานะครับ แล้วก็ขึ้นกรอบหูคร่าวๆนะครับ เส้นด้านข้างด้านขวามือเราก็จะเป็นเส้นด้านข้างนะครับ เพื่อกำหนดว่าผมจะวาดหน้าเอียงไปทางด้านซ้ายเล็กน้อยนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็ขึ้นกรอบตานะครับ นี่แบบนี้เลย กรอบตาก็ให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือจะโค้งๆมนๆนิดๆก็ได้นะเพื่อความง่ายนะครับ แต่ว่ากรอบสองข้างต้องอยู่ในระนาบเดียวกับเส้นตา ซึ่งเป็นเส้นตรงแนวนอนนะครับ ตาเราจะได้ไม่สูงๆต่ำๆเกินเหตุนะครับ ตาเราจะได้ขนานกันสวยๆนะครับ <laughs> แล้วก็เราก็ทำการขึ้นขอบตาได้เลยนะแบบนี้เลยนี่ขอบตาบนนะครับ แล้วก็มีขอบตาล่าง นี่ก็ดูสังเกตจากเส้นแนวนอนซึ่งเป็นเส้นตานะครับ ซ้ายกับขวาให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับถึงมันจะสูงบ้างไปหน่อยนึง หรือต่ำไปนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าห่างเกินเส้นอะไรมากมายนะครับ นี่ดูเส้นตาเป็นจังหวะเลยนะครับ นี่ดูไว้นี่ มันจะง่ายเลยนะแต่การวาดตาไม่ให้เราเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดนะครับ <laughs> นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วมีชั้นตามีคิ้วเติมไปนะครับ ส่วนจมูกก็อยู่ใกล้ๆกับเส้นจมูก ซึ่งเป็นเส้นตรงแนวตั้งนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็มีปากยิ้มๆนะครับนี่ เป็นน้องมิกุที่หน้าตาหน้าท่าทางสดใสนะครับ <laughs> แต่ผมอาจจะว่าน้องมิกุไม่ค่อยเหมือนนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จักนางเลยนะครับ <laughs> คือได้ยินชื่อแต่ว่าไม่ได้ติดตามนะครับ ก็เลยไม่ทราบว่าตัว character นี้มันมีลักษณะท่าทางไงครับ แล้วก็นี่เป็นการวาดครั้งแรกซึ่ง ก็บอกได้เลยว่ามันจะมีความผิดพลาดค่อนข้างสูงนะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนนะครับ หรืออาจจะลืมรายละเอียดไปบางอย่างนะครับ <laughs> พูดง่ายๆคือเพื่อนๆจะต้องทำใจนะครับ ซึ่งผมวาดให้ดูนี่คือการวาดคร่าวๆนะครับ <laughs> และอาจจะไม่เหมือนนี่มันอาจจะเป็นเหมือนแบบสไตล์ของผมซะมากกว่านะครับพูดง่ายๆคือตัวนี้ก็คือน้องมิคุเวอร์ชั่นสกายนั่นเองนะครับ <laughs> และนี่ก็คือทรงผมด้านหน้านะครับนี่ทรงผมด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็วาดให้เป็นก้อนๆก่อนนะครับ ยังไม่ต้องไปซอยอะไรครับ ก็ง่ายๆ ก็วาดก้อนๆก่อนเลย พอว่าเรามีก้อนๆเป็นพวงๆแล้วค่อยไปซอยแยกย่อยนะครับ จะง่ายแล้วก็มีขนาดทรงผมที่ดูค่อนข้างจะริ้วแล้วสวยกว่านะครับ มันจะได้ไม่ดูสูงแล้วก็ต่ำไปครับนี่ผมด้านข้างนี่แบบนี้เลยนะครับ สังเกตดูทรงผมด้านหน้าก็จะเป็นทรงผมที่มีกระจุกด้านหน้าแล้วก็จุกด้านข้าง3ช่อนะครับประมาณนั้นเลย และนี่ก็คือโครงของผมนะครับวาดโค้งๆไปนี่ จากนั้นก็มีหนวดนะครับนี่หนวดผมนะครับหนวดแมงสาบ <laughs> นี่ประมาณนี้เลย อารมณ์คล้ายๆเหมือนกับเป็นหญ้าอ่อนๆขึ้นมาตรงกระจุกหัวตรงกลางนะครับ ประมาณนั้น นี่ก็เหลาผมไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งทรงผมของน้องมิกุนี่ก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะค่อนข้างจะแหลมๆเฉียวๆโค้งๆอะไรเต็มหัวไปหมดเลยครับคือรายละเอียดทรงผมนี่ค่อนข้างจะเด่นมากเลยแล้วตรงนี้คือริบบิ้นนะครับหรืออะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็มันก็รัดทรงผมของน้องมิกุนะครับเพราะว่านี่มิกุนี่เขาไว้ทรงผม twintail นะครับเป็นหางม้าคู่นะครับแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นหางม้าที่โคตรจะเรียกว่าโคตรบาลักคักนะครับ ใหญ่มากๆทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วก็กว้างโอ้ยเป็นทรงผมที่โอ้โห เขาเรียกว่าโคตรโดดเด่นนะครับสำหรับ character ตัวนี้นะครับมันจะเป็น ทรงผม twintail ที่ค่อนข้างจะหนาแล้วก็ใหญ่มากเลยอ่ะ ตอนนี้ผมก็เติมหน้าให้มันดูสดใสขึ้นนะครับการสเก็ตนี่บางทีผมก็อาจจะสเก็ตไม่ค่อยเหมือนนะครับ การสเก็ตเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องวาดให้มันสวยในขั้นตอนนี้นะครับเราขอแค่วาดให้มันดูคร่าวๆโดยรวมก็พอนะครับไม่จำเป็นจะต้องไว้สวยเสยอะไรมากนะครับ ถ้าเราสเก็ตแล้วเราเห็นภาพโดยรวมมันโอเคไม่ว่าจะเป็นใบหน้าหรือสัดส่วนนะครับที่ไม่เบี้ยวจนเกินไปนะครับก็ถือว่าเป็นโครงที่ดีแล้วนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สวยของมันเองครับโดยใช้สัญชาตญาณนะครับและนี่คือ anatomy อนาถาครับเส้นบนสุดคือเส้นไหปลาร้านะครับ เส้นกลางก็คือเส้นเอวนะครับล่างสุดก็คือเส้นสะโพกแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วตรงนี้ก็เป็น หน้าอกนะครับกลมๆมาไปแบบนี้เลยนี่ จากนั้นตรงนี้ช่วงสะโพกก็จะเป็นกางเกงในนะแบบนี้แล้วก็มีขาท่อนบนนี่ลากไป นี่แล้วก็ตัดลงมามันจะเป็นหัวเข่าแล้วก็ขาท่อนล่างนะแบบนี้แล้วก็เท้านะครับนี่ก็วาดไปลวกๆคร่าวๆก่อนเลยครับเป็นการสเก็ตครับ เวลาวาดตัดนี้เพื่อนๆก็ดูโดยภาพโดยรวมนะว่าจะเห็นว่ามันสมส่วนแล้วหรือยังขาคงไม่เล็กไปสั้นไปอะไรประมาณนี้หรือยาวไปนะครับ แล้วนี่คือแขนนะครับแขนท่อนบนแล้วก็แขนท่อนล่างนะแบบนี้ ล่างมาคร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็มือนี่ ท่าของน้องมิกุนี้ผมก็ไปจำมาจากโมเดลนะครับ <laughs> ซึ่งน้องมิกุนี่มันชื่อดังนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีท่าทางแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะคนวาดนี่เต็มไปหมดเลยนะพูดง่ายๆคือน้องมิกุนี่ผมไม่รู้เลยครับว่าตัว original เนี่ยมันเป็นตัวไหนนะครับ <laughs> ลายเส้น original ดั้งเดิมของน้องมิกุเนี่ยผมไม่รู้เลยนะครับมันมีหลากหลายลายเส้นหลายหลายคนวาดมากเลยผมก็เลยเอาแบบมาจากโมเดลซะเลยนะครับแล้วก็ เนื่องจากว่าไม่รู้ตัวไหนเป็น original นะครับสไตล์ผมนี่ก็คือสไตล์ผมไปเลยครับ พูดง่ายๆคือนี่คือลายเส้นน้องมิกุของเวอร์ชั่นสกายเวอร์ชั่นผมเองเนี่ยแหละครับ <laughs> จะออกมาดูดีไหมนี่เพื่อนๆก็คงจะเห็นตามหน้าปกแล้วนะครับ ส่วนผมนี่ยังไม่รู้ชะตากรรมนะว่ามันจะน่ารักหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่ผมจะพยายามนะครับ <laughs> นี่จัดไปครับนี่ผมก็พยายามแต่งๆนะครับนี่คือการซอยนะครับ หลังจากที่เราวาดทรงผมเป็นก้อนๆนะครับเราก็แตกลายเลยครับนี่แตกไม่ใช่แตกลายแตกเส้นผมนะ <laughs> นี่ก็ค่อยแตกไปครับนี่เป็นเส้นๆริ้วๆนะครับนี่มันเป็นรายละเอียดนะครับ เห็นไหมพอเรามีโครงเป็นก้อนๆแล้วเวลาเราเติมรายละเอียดข้างในมันจะง่ายนะครับ เนี่ยการวาดรูปมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราวาดโครงโดยรวมให้ดูดีก่อน ส่วนรายละเอียดมันค่อยมาทีหลังนะครับ ความสวยมันอยู่แค่เราตั้งใจค่อยๆเติม detail ทีละเล็กทีละน้อยนะครับส่วนสำคัญที่สุดคือภาพรวมนะครับ เราต้องมีโครง anatomy ที่ค่อนข้างจะดูดี แล้วก็ช่ำชองนะครับ มันถึงจะดูรวมๆแล้วดูสมมาตรและดูสวยนะครับ เบี้ยวน้อยที่สุดนั่นเองตรงนี้คือคอนะครับ แล้วนี่คือปกคอเสื้อ นี่ แบบนี้เลยครับ แล้วก็ตรงคอก็มีรอยรายละเอียดหยักๆๆๆเนี่ยผมก็หยักมั่วนะครับ <laughs> อย่ามาแบบว่าเอาให้ผมสวยๆนะเพราะสไตล์ผมนี่คือสไตล์ลวกนะครับฉะนั้นคำว่ารายละเอียดซิลพิวสำหรับผมมันไม่ค่อยจะมีนะครับ <laughs> ผมก็จะละเลงมั่วอย่างนี้เลยนี่แล้วนี่คือหน้าอกนะครับนี่ก้อนๆกลมๆเติมให้ชัดๆนะครับ นี่แล้วตรงนี้ก็คือเสื้อก็จะแบบไม่มีแขนเสื้อนะครับ ตรงนี้คือมือนะครับมือ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นผมลืมครับตรงนี้มันจะต้องมีไม้นะครับนี่ มิกุเป็นเหมือนจะเป็น character นักร้องนะครับฉะนั้นจะต้องมีไมค์ นี่ประมาณนี้ แล้วนี่ก็คือแขนเสื้อนะครับก็จะเป็นแบบพองๆอย่างนี้เลย นี่ ตอนนี้ก็ทำการเติมรายละเอียดทีละเล็กน้อยครับตรงนี้คือตรงบริเวณแขนเสื้อนะครับซึ่งจะไม่มีแขนนะครับชุดนี้แล้วก็เติมรายละเอียดจิ๊กๆๆไปนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นรักแร้แล้วก็หัวไหล่นะครับประมาณนี้ ลากลงมา ส่วนตรงนี้ก็คือทรงผมนะครับผมก็จะโอ้โหเป็นเอกลักษณ์ครับจะใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งหนานะครับ ก็ผมก็ใช้ผมเนี่ยมาทับแขนเลยนะแบบนี้เลยผมมันจะพิ้วมาทับแขน นี่ เนี่ย ประมาณนี้นะครับตรงนี้คือมือแขน แล้วนี่คือปลอกแขนนะครับก็เป็นปลอกแขนเสื้อก็จะยาวแขนยาวนะประมาณนี้ นี่แล้วนี่นิ้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนิ้วโป้ง แล้วตรงนี้ก็เป็นนิ้วชี้นี่ ท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ค่อนข้างจะดูสวยดีนะครับเพราะว่าผมก็เอาแบบท่าทางมาจากโมเดลนะครับ พวกโมเดล figure พวกนี้นี่คนปั้นนี่เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะกะเกณฑ์ท่าทางของ character ที่จะปั้นมาสวยทุกมุมเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ว่า character เราอยากจะวาดท่าไหนให้มันดูดีๆ ดูสวยก็ไปดูจาก พวกงานปั้นได้เลยนะ พวกนี้นี่จะ ท่าทางนี่ดูดีมากครับไม่ว่าจะมองมุมไหนสวยทุกมุมเลยนะครับ <laughs> นี่ และนี่คือรายละเอียดของเสื้อนะครับก็จะเป็นกระโปรงนะครับตรงนี้ กระโปรงก็ขีดอย่างนี้ก่อนเลยนะครับ จากนั้นเราก็ขีดเป็นเส้นๆนะครับ การวาดกระโปรงนี่ไม่ต้องไม่ คือเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องไปคิดมากเลยนะครับ ก็ขีดไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีชั้นๆไปเนี่ย <laughs> ซึ่งผมก็วาดกระโปรงไม่ค่อยได้สวยเหมือนกันนะครับ ก็หลักการพิ้วก็ประมาณนี้แหละครับ มีโครงร่างแล้วก็ค่อยๆเติมไปทีละนิดนะครับ นี่มันอาจจะมีเขาเรียกว่ารอยพับนิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็ขีดๆไปอย่างนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วนี่คือขาอ่อนนะครับประมาณนี้ ฟึบ นี่มีใส่ถุงน่องด้วย นี่ประมาณนี้ครับ จากนั้นนี่คือหัวเข่า แล้วพับมาตรงนี้เป็นน่องของขาท่อนล่างนะครับ ลากลงมา ตรงนี้ก็เป็นรองเท้านะครับ นี่ เท้าก็ง่ายๆครับ ก็ประมาณนี้เลย ไม่ต้องยุ่งยากมากมาย นี่ อ๋อโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยทรงผมที่ค่อนข้างจะ มันจะพลิ้วแบบ อลังการเวอร์วังนะครับ <laughs> นี่ก็ผมก็ลากมั่วเลยนะครับ นี่อยากจะให้มันพลิ้วไปไหนโอเคก็จัดไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมค่อยไปเติมผมพลิ้วอีกทีทีหลังแล้วกัน <laughs> แล้วนี่ก็คือช่วงของการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับก็เป็นการเติมรายละเอียดของเส้นสเก็ตสีแดงของเราให้มันดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนที่จะเอายางลบเนี่ยไปลบเส้นสเก็ตสีแดงออกให้หมดนะครับ แล้วค่อยมาตัดเส้นจริง ๆ อีกครั้งทีหลังนะครับ ให้มันเรียบเนียนแล้วก็เส้นสวยกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวนะครับ ส่วนการตัดเส้นเนี่ยก็แค่ขอให้ระวังตรงบริเวณใบหน้าก็พอนะครับ เพราะว่าใบหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสำคัญที่สุดแล้วนะครับ จะสวยไม่สวยก็อยู่ตรงที่หน้าตานะครับ ส่วนอื่นนี่จะบิดเบี้ยวหรืออะไรก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าหน้าตานะครับ หน้าตานี่เวลาตัดเส้นก็อย่าพลาดนะ เพราะถ้าพลาดแล้วก็เหมือนกับต้องวาดใหม่เลยนะครับ เพราะว่ามันแก้ไขตรงหน้านี่ยิ่งแก้ก็ยิ่งเละนะครับ ฉะนั้นวาดใหม่ก็จะง่ายกว่าทันทีเลยนะครับ <laughs> ฉะนั้นนี่ก็ถ้าไม่อยากวาดใหม่เสียเวลาก็ตั้งใจวาดใบหน้าให้มันดูสวยที่สุดนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ค่อยๆละเลงไปนะครับนี่อย่างผมนี่ก็ช่วยเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่หน้าตาเนี่ยผมก็ใส่เลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะเราเป็นการวาดเล่นๆนะครับ เราไม่ได้วาดเอาจริงเอาจังหรือวาดเราได้กระตังนะครับ ฉะนั้นเราก็วาดเล่นๆชิวๆไปนะครับ <laughs> ที่วาดอยู่นี่คือใช้สัญชาตญาณลูกเดียวเลยนะครับจินตนาการตรงไหนได้อยากใส่ตรงไหนก็ใส่นะครับ มันอาจจะร่างไม่ตรงเส้นสเก็ตก็ช่างหัวมันนะครับ ก็ลากมั่วได้เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูการลงสีกันนะครับว่าผมจะลงแบบไหน ใช้ 408 ระบายผิวให้สวยไม่งั้นมิกุมีเคือง เคลือบ 401 ทับให้ผิวพรรณดูนุ่มนวล เพิ่มมิติแสงเงาด้วย 406 ฉาบทับด้วย 110 ให้ดูอ่อนละมุน ปัดแก้มให้อมชมพูละเลื่อด้วย 110 อย่าลืม เว้นไฮไลท์ขาวสักนิด แล้วค่อยรองพื้นด้วย 203 ก่อน เพื่อให้สีตาสีผมเกิดไฟฟ้าสถิต สีติดหนึบค่อยๆ ระบายเบามือไม่ต้องรีบท้อ เพราะงานนี้มีอ้วกแน่นอน อย่าลืมปะแป้งให้น้องมิกุ เดี๋ยวผิวน้องจะไม่เนียนกระจ่างใส ใส่คอนแทค 308 ให้ดูดีมีมิติ ไล่เฉดนีออนเหลืองจะได้ดูโดดเด่นกระแทกลูกตา ย้อมสีผมด้วย 302 ให้ดูโฉบเฉี่ยวอย่าเพิ่งเป็นลม อัด 206 ให้เป็นเฉดเงาแหลมๆ กระแทก 307 ทับอีก layer แบบไม่ต้องกลัวเลอะเพราะมันเละอยู่แล้ว ละเลงผมด้วยนีออนเขียวให้ทั่วเหมือนโกรธใครมา สาด 302 อีก layer ให้สะใจพ่น 307 ทับอีกชั้น ไม่สวยก็ให้มันรู้ไป ฉีด 302 ด้วยมือซ้ายเพราะมือขวาเมื่อยแล้ว เติมเงา 307 ให้เกิดมิติ ระบายสีเสื้อด้วย 602 เว้นไฮไลท์ขาวด้วยจะได้เงางาม ใส่เงาเสื้อด้วย 706 ปิดท้ายด้วย 302 ทับให้ดูดุดัน เว้นไฮไลท์ขาวก่อนแล้วละเลงมั่วด้วย 706 708 212 มันจะกลายเป็นสีดำได้อย่างเหลือเชื่อมหัศจรรย์แห่งการประหยัดสีดำโดยแท้ แม่เจ้าโคตรงดงามจนรากเกือบจะงอกแน่ <laughs>